เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดฟอลของใน TikTok กันเนาะอะไรยอดผู้ติดตามนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้กดเข้ามาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตัวนี้ตามผมเหมือนกันครับว่า เกม เอ็ม ขีด เอช แบบนี้นะครับผมเลยพิมพ์ค้นหาตามมาเนาะ อ่ะแล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์เอ้ยเราจะเด้งเข้ามาเจอเว็บไซต์นี้ผมก็ให้ได้กดเข้าไปกันได้ของที่ในเว็บไซต์เนาะ อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามาก็ได้ที่ในเว็บไซต์นะผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะสำหรับใครในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันที่ในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เนาะ อ่ะแล้วพอแล้วพอได้สำหรับใครผมจะได้กดสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะถ้าเราได้มากดกรอกชื่อกรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้นะผมเราก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปนะผมไปตรงนี้ง่ายๆเป็นการสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือในส่วนตรงด้านนี้สำหรับใครนะผมที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันไปแล้วเนาะอ่ะหากมีบัญชีกันอยู่แล้วในระหว่างนี้ผมก็สามารถที่จะกดลงชื่อใช้งานในส่วนตรงด้านนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะแค่ได้กดเข้ามากันแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ปกติก็จะอยู่ตรงนี้ครับผมเราได้กดกลับมาเนาะอ่ะพอได้กดกลับมาก็ได้ที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ครับผมหรือว่าได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าได้สมัครสมาชิกกันมาเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็จะมีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเลือกทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราและสามารถที่จะทำการในส่วนตรงต่างๆตรงนี้กันได้เนาะหรือสำหรับใครครับผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้เลยและอยากที่จะเข้ามาเติมเงินเพื่อมาใช้งานก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมเดี๋ยวเข้ามาเติมเงินเนาะ อ่ะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนของการเติมเงินผมที่หน้าต่างการเติมเงินเขาก็จะมีหน้าต่างเป็นแบบนี้เลยนะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้เนาะหรือว่าจะเลือกช่องทางในการเติมเงินนะผมก็สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็เลือกได้เหมือนกันนะผมเขาก็มีช่องทางในการเติมเงินตั้งห้าช่องทางแบบนี้เลยเนาะหากใครได้เกิดสนใจหรือว่าจะเติมเงินอะไรยังไงนะผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนหน้าต่างตรงนี้นะผมเราก็มาเลือกช่องทางในการเติมเงินกันไปเติมเงินกันได้เลยเนาะ อ่ะหรือหากใครนะผมที่มีเงินกันอยู่แล้วแล้วผมหรือว่าเติมเงินกันไปเสร็จแล้วก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ อ่ะและพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะครับผมทีนี้เราก็มาเริ่มหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เลือกกันไปก่อนได้เลยผมที่หมวดหมู่เนาะแล้วหมวดหมู่นะผมเราก็จะเลือกนะผม อ่าอ๋อโอเคนะผมผมจะพาเลือกแพลตฟอร์มกันก่อนดีกว่าผมเลือกง่ายๆเราก็เลือกแพลตฟอร์ม TikTok ที่เราต้องการจะทำเนาะแล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผม อ่ะเลือกหมวดหมู่นะครับผมเอ่อเราจะทำการเป็นการเพิ่มผู้ติดตาม TikTok อ่ะผมก็อยู่ตรงนี้ครับกดกันไปเนาะ อ่ะหวังว่าผู้ชมจะไม่งงนะผมก็เลือกแพลตฟอร์มแล้วมาเลือกหมวดหมู่เนาะ อ่ะแล้วพอเลือกหมวดหมู่กันได้คราวนี้ก็เลือกบริการนะผมก็จะเลือกอันแรกเลยแล้วกันนะผมให้กดไปเนาะถ้าผู้ชมสนใจบริการอันอื่นนะผมนอกจากรายการที่ผมเลือกไปก็สามารถที่จะเลือกกันได้ผมมีให้เราได้เลือกแบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้เลือกกันได้แล้วนะผมทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้แล้วที่เราต้องการก็ให้เราได้กดกลับมาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์เนาะอ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok เรากันมาแล้วนะผมทีนี้ก็ให้เราลิงก์มาวางกันเนาะ อ่าแล้วเดี๋ยวเอาลิงก์ไปวางกัน ได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็ให้ใส่จำนวนที่การจะเพิ่มไปได้เนาะ อ่าแล้วก็พอได้เสร็จทางนี้ก็ดำเนินได้แบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะผมก็ให้ได้กดสั่งซื้อกันไปเลย อ่าแล้วพอได้กดสั่งซื้อกันไปแล้วนะผมที่คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหรือว่าในส่วนของคำสั่งซื้อนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันตรงนี้ได้ครับผมที่ประวัติการสั่งซื้อกันเนาะเพียงแค่ได้กดเข้ามากันแล้วเขาจะมีหน้าต่างในการแจ้งบอกสถานะแบบนี้นะผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดูกันได้เนาะหรือหากใครนะครับผมที่เข้ามาเห็นแล้วว่าสถานะนะผมอย่างที่เพิ่มผู้ติดตามไปเขาก็แจ้งบอกว่าเราดำเนินการอยู่เนาะหากใครที่เข้ามาดูแล้วว่าสถานะของออเดอร์ที่ได้ทำการสั่งซื้อกันไปเป็นยังไงแล้วเนาะแล้วเกิดสนใจที่อยากจะดูหมวดหมู่บริการอะไรอื่นก็ไปสั่งเพิ่มเติมนะผมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่บริการตรงนี้กันได้เนาะ อ่าหากสนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาดูหมวดหมู่อะไรยังไงนะผมก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะหรือหากว่ากำลังเข้ามาดูหรือว่าสนใจที่กำลังจะเข้ามาดูแต่ว่ากำลังใช้งานกันอยู่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในส่วนตัวเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะให้กับเราได้สามารถที่จะกดคลิกเข้าไปนะผมแล้วเขาจะขึ้นช่องทางในการติดต่อปัญหากับแอดมินขึ้นมาสองช่องทางนี้เนาะเราได้สามารถที่จะเลือกช่องทางเพื่อไปติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้นะผมสำหรับใครที่เกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงในส่วนตัวเว็บไซต์เนาะอะใครที่มีปัญหาขัดข้องหรือว่ายังไงก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วก็ไปเลือกช่องทางในการแก้ปัญหากันได้เลยเนาะหรือว่าเผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานไม่ได้มีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงเลยในตัวของเว็บไซต์แล้วอยากที่จะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักของเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามเราดูเนาะเราก็สามารถที่จะแนะนำกันได้ง่ายนะผมไปเข้ามาที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ในส่วนตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาในเว็บไซต์ผมเป็นตรงนี้ง่ายได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วอยากจะแนะนำเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยอะหรือว่าใครได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดนะครับผมก็สามารถที่จะกดกลับมาดูกันได้เนาะเอ่อยอดผู้ติดตามของเรานะครับผมก็เดี๋ยวจะลองรีหน้าจอดูเนาะ อ่าแล้วผมโปรไฟล์มาซาจิกะนะผมก็อันนี้เนาะอ่ะยอดยังอยู่ที่สามแบบนี้ผมรีไปแล้วก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะหากว่ายังไม่ขึ้นทันทีหรือว่ายังไม่ค่อยดำเนินการเราก็ไม่ต้องใจร้อนเนาะปกติถ้าหากว่าไม่ขึ้นทันทีเขาก็จะมีเวลาเฉลี่ยในการทำการอยู่แล้วเนาะถ้าเราไม่ใจร้อนอะไรเราก็รอกันไปก่อนสักครู่แล้วผมไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะแต่ก็เพื่อไม่เสียเวลาของคนดูเดี๋ยวผมก็จะนั่งรอเหมือนกันนะผมแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคนดูเนาะผมได้ตัดภาพไปตอนที่ว่าผมนั่งรอตอนยอดขึ้นเยอะแล้วหรือขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้เนาะ เอาละครับผมเราก็กลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะอ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามนะครับผมหรือยอด follow ของใน TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเป็นหนึ่งร้อยสิบสามแบบนี้แล้วนะครับผมก็เพิ่มมาจนเสร็จเป็นแบบนี้แล้วก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยของสามขั้นตอนในการทำเนาะสำหรับใครที่ผมเดี๋ยวได้ดูกันไปแล้วแล้วเกิดสนใจอยากจะเข้ามาทดลองหรือจะเข้ามาใช้งานดูแล้วผมก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมแปะไว้ให้นะผมให้ท่านได้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อให้ได้ทดลองเข้ามาเพื่อให้ทดลองเข้ามาใช้งานหรือจะเข้ามาทำการกันก็ได้เลยนะครับผมกับในเว็บไซต์เนาะหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทดลองใช้งานกันแล้วเกิดมีปัญหาหรือขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่ไปติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินในส่วนที่ผมได้สอนกันไปได้เนาะหรือหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่ายังไงแต่ว่าอยากจะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆไม่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาเว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันแล้วด้วยหากใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันให้ไว้ไปใช้งานบนแพลตฟอร์มที่ท่านสะดวกกันก็ได้เลยเนาะอะแล้วก็ในส่วนคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยนะผมหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะหรือว่าถ้าใครได้ดูกันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรได้ดูจนจบถึงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มีแต่ขอบคุณนะครับผมก็ที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ